มีหัวใจไม่จำน้ำคำที่เคยหลอกลวง ไม่เคยห่วงเคยห่วง ว่าตัวจะช้ำเท่าไร ก็หัวใจเจ้ากรรม ชอบช้ำแล้วยังชอบลอง ก็ว่ากันตามทำนอง ของคนหัวใจสะออง ว่าจะรู้สึกตัว ตัวก็ชอบช้ำอีกเจ็บมาแล้วไม่จำ ไม่จำแล้วหัวใจสะออน ว่าจะรู้สึกตัวตัวก็ชอบช้ำ ว่าจะคิดเข้าใจ บางทีมันก็สายเกินไปผ่านมาแล้วผ่านไป ยังไม่คิดไม่เข็ด ผ่านมาได้ก็บุญแล้วเหลือแต่ตัวเปล่าเปล่า ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่าน
ขอบคุณนะครับ ท่าน
พระครูโสพล
โสพลโชตินันท์นะฮะ
ครับแล้วก็โดยเฉพาะเพื่อนกบเรานะพี่พึ่งด้วยนะครับแม่งานนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ญาติเพลงชาวอู่ทองเขตราชบุรีกาญจนบุรีทุกท่าน
ครับผม
นะครับ สุพรรณบุรี นะฮะก็วันนี้ทุกท่านได้ถือโอกาสมาร่วมงานบุญด้วยกันก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าทุกท่านนะครับนะฮะขอให้โชคดีไปตลอด
ฮะ ครับผม
แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานนะครับไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับอยู่ดีไม่แห้งนะสำหรับพี่น้องทุกท่านใช้สาวันเฮาครับผมรกมาลำด้วยครับผมสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ขอบคุณสำหรับนี่นะคุณแผนเคพีสตาร์ด้วยนะครับแสงสีเสียงในวันนี้ที่ให้ความบันเทิงความสนุกสนานนะครับทางด้านหน้าเวที
โดยพี่เลิศหันไถนะฮะ